สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้านหมอมูดง อยู่ที่ซอยป่าหลายนะ คือถ้าเกิดอยากมา search พิกัดกันเอาเองเลย เพราะว่ามายากมาก ร้านเป็นร้านอาหารแบบว่าเหมือนแบบ
นี่แมลงอะไรวะ
เขาเรียกอาหารอะไรกวาง
อาหารใต้
เต็มเลยอ่ะ
อาหารใต้อาหารแบบ
แท้ๆอ่ะอืม
แท้ๆเลยอะแซ่บมากๆเลย เดี๋ยวลองมาดูกัน เนี่ยเอาเริ่มต้นด้วยอันนี้เลย ดูสิแบบ นี่คือสาหร่ายนะ คือแปลกมากโซดาไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวลองมาชิมกัน
มีสองแบบ
อืม เดี๋ยวลองชิมแบบนี้ก่อนนะ
นี่หมูอะไรวะ
สาหร่ายกินกับ กินกับน้ำอันเนี้ย อันนี้คือน้ำอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ กวาง
เคย เคยเกลือน้ำเคยหรืออะไรเนี่ย
เคย อันนี้คือน้ำเคยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งกินกับสาหร่าย
อืมหมูเนี้ยอร่อยเนี่ย
แปลกมากเลย
อร่อยเนาะอืมน้ำเนี่ย
อืม
อืม
เนี่ย ต้มส้มวางนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทางนู้น
เหมือนแบบ ว่าสาหร่ายมันจะเด้งๆเหมือนกรุบๆอ่ะเหมือนกัดไปแล้วกรุบๆดึงๆอ่ะ เนี่ย
นี่คืออะไร
แล้วก็
อ๋อ
กินได้แบบหนึ่งคือ สาหร่ายกินกับยำ
นี่ไข่ปลา
สาหร่ายกินกับน้ำยำ ลองชิมดู ว่าเข้าไหม
แต่ต้มส้มแนวนี้กูไม่แก๊ปเท่าไหร่
อืม
อืม ไม่แก๊ป
ยำอร่อยอ่ะ อันนี้จะแบบ มันออกเหมือนเป็นแนวหอยดองๆอ่ะ
ดีที่สั่งไปอย่างนี่ไงเดี๋ยวเขาเพิ่ม
แล้วก็ต่อมาเป็นอะไรดี อันนี้ดีกว่าคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งมันเลือกได้ได้หลาย
ไม่ใช่อันนี้
ใช่ไหม
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งอร่อยมาก
เป็นมันเป็น
คั่วกลิ้ง
Working เหรอ
คั่วกลิ้งมันจะเลือกได้หลายแบบมีกระดูกหมูเนื้อแดงเนื้ออะไรสักอย่างแต่เนี้ยเป็นเนื้อเนื้อ
เอาน้ำยำอ่ะ
เนื้อหมูล้วนๆอ่ะ เขาบอกว่ารสจัดมาก
อร่อย
เผ็ดแซ่บที่สุดในโลก คือแบบเลิศอ่ะ อันนี้อะไร อืมอันนี้คือยำไข่ปลา ยำไข่ปลาสดาชอบกินไข่ปลาก็เลยสั่งมาเป็นยำ
กูกินเออ
อืมอร่อย
แซ่บเนาะ
มันจะออกหวานๆชอบ
อืมขอขอผักแบบนั้นนะอร่อยมากเลย
เนาะชอบไข่ปลา
ต้มเปรี้ยว
มา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต้มเปรี้ยว
ต้มส้ม
ต้มส้ม
ตัวเองขอผัก
อันนี้คือต้มส้มอะไรอ่ะ
ขอผักสดจานได้ไหมเอาใบแบบเยอะๆใบเยอะ
มีแต่ผักอ่ะ
อืม
กวางนี่ต้มส้มอะไรอ่ะทำไมมันมีแต่เหมือนผักอ่ะ
นั่นแหละต้มส้มอะไรของเขาไม่รู้อะ
หรอเป็นผักมั้ง
สำลำเพงลำเพง
ผักลำเพงผักลำเพงเป็นของเป็นของร้านเนี่ย เป็นของผักพื้นเมืองเขามั้ง
นี่เดี๋ยวให้มีก็อันนี้ก่อน
แปลกๆอ่ะ แต่ก็ใช้ได้นะ มันออกรสชาติแบบส้มๆอ่ะ
อืม เออแปลกบอกแปลก
อันนี้คือ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
น้ำพริกกุ้งเสียบน่ากินมากเลย
น่ากินมาก
ต้องกินกับข้าว เอาช้อนนี้เลย ขอไข่หน่อยนึงเพื่อความแบบ ต้องไข่เจียวนิดนึงจะได้สุดพลังเทอร์โบ
สุดพลัง
อืม อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย เลิศ
น้ำยำที่กินกับสาหร่าย
อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
แล้วก็
ไม่รู้แต่หนูมากินกับไข่อร่อยดี
อันนี้เป็น หมู
เบียร์คั่วกลิ้งเปล่าเดี๋ยวตัก
พวกเกลือ
หมูคั่วเกลือเขาแนะนำก็เลยลองสั่งมา
ให้ อันนี้เผ็ดจริงว่ะ คำนึงเอา แซ่บ
หมูหมูเกลือคั่วเกลือ จะออกเค็มๆหอมๆเหมือนซีอิ๊วอร่อยดีนะเอามาตัดแบบเผ็ดๆโอเคตอนนี้มีประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวมาถ่ายมีอะไรมาถ่ายเพิ่มโอเคหยุดไว้ก่อน มาต่อกันตอนนี้มาอย่างหนึ่งแล้วคือแกงไตปลาสำหรับคนชอบใต้ก็ต้อง
อืมน่ากินเนาะ
แกงไตปลาเลย
เนาะ
ค่ะพี่
แต่ว่าแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้ใส่ไอ้นี่กับกวาง
อืม
เอา
ไม่ได้ใส่ปกติต้องใส่หน่อไม้
หน่อไม้
ใช่ใช่เขาไม่ใส่
ยำสาหร่าย
ฉันไม่ชอบกินหน่อไม้แต่ว่าอันนี้ลองชิมดู
ถ้าเกิดเป็นน้ำยำอย่างเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
อืมชอบน้ำ
อืม
แล้วน้ำยำอย่างเดียวมาเป็น
ยำอ่ะ
อืม
แบบจานหนึ่งเลย
อืม
ขอผักอย่างเงี้ยเพิ่มด้วย
กวางลองชิมดีเพราะว่าไม่ค่อยถนัดแกงไตปลาต้องให้กวางชิม
ผักอย่างเงี้ยขอผักอย่างเงี้ยเพิ่มด้วยค่ะ
แกงเลียง
กวางลองชิมแล้วบอกว่าเป็นไง
ดูผักอะไรอะคะพี่
นี่ไง
ใต้ใต้อ่ะ
ถ้า
หนูว่าไม่ได้ค่ะ
ใต้ใต้เหมือนกลิ่นเครื่องเทศเนาะ
ไม่ไม่ก็
อืม โอเคนะ
แต่ไม่ได้ข้นมากแต่มันก็โอเคนะ
งง
อืม อืม
ใช้ได้พอบอกว่า
ก็บอกที่ร้านเขาเอาผักอย่างนี้มาเขาบอกว่าหนู
แกงเลียงผักรวม
น้ำพริกอันนี้อร่อยมาก
ก็ไม่รู้จักเขาก็เลยงง
อืม
แล้วไอ้ผักเคียงเนี่ย
บอกขอผักอย่างนี้เพิ่มเขาบอกว่าหนูก็ไม่รู้จัก
ก็ไปบอกเขาสิว่าจะเอาผักแบบนี้ไม่รู้จักก็บอกเอาแบบนี้
เอาเหรอ เนี่ย
เออ
เป็น
เอาเปล่าๆค่ะ ผักเปล่าๆจานหนึ่ง
มีคนสติ นี่
ค่ะ
ที่เขาให้มากินแก้ม
อืม
นี่ไง
แบบ
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมาก
เบียร์ไปเลยนี่เอา อืม
แกงเลียงผักรวมใส่กุ้งใส่ไข่
กินแกงเลียงเหรอให้สั่งแกงเลียง
อร่อยมาก
เดี๋ยวลดให้
มา เอามาแล้วมาเลย
เพราะว่าร้านนี้เด็ดอ่ะแซ่บเผ็ดเวอร์
แซ่บเนาะอร่อยอ่ะ
อลังการเอฟแบบอืมรสจัดอ่ะ นี่เธอ อร่อยไหม
อร่อยมากดูหน้า
แซ่บเนาะ
อืม
ชักเผ็ดมาก
ชอบผักไหนไหนโชว์ที่ผักอะไรอ่ะ
กูก็ผักทีเด็ดว่ะ
นี่หรอ
แม่ผักอันเนี้ยอร่อยมากเนี่ย
เนี่ยผักอันเนี้ย
มึงจะเอาอะไรอ่ะอยากกินอะไรอ่ะ
อร่อยมาก
ผักอะไรไม่รู้อะใครรู้บอกด้วยนะแหม
คั่วหมู
ที่สุด
ที่เด็ด แล้วก็นี่
เออคั่วกระดูกหมู
ชนะชอบอันนี้ยำไข่ปลาเพราะว่าเป็นคนชอบกินไข่ปลา
ไม่ใช่คั่วกลิ้งนะ
ผมบอกขอพันแปดได้เหรอ
ยำไข่ปลา อือหือ
เดี๋ยวแม่มัน
แกงพริกนี่ก็จะเหมือนคล้ายๆแกงส้มนะคะ
กับข้าวเด็ดมาก
เหรอ
แต่มันจะไม่
จัดจ้านเผ็ดเวอร์
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองถามดู
น้ำผิดหรือเปล่า
เวอร์บึง
คือคั่วหมูมันจะคล้ายมีกะทิด้วยอ่ะ
ว่ากินก็แบบ
เพราะว่า
แบบว่าเป็นกระดูกหมูอ่อนอ่ะ ไม่ใส่กะทิ ใช่ป่ะไม่ใส่เหรอ
ได้
นี่ก็เผ็ดมาก กินข้าว
ตกตกหัวละสองพันนิดๆเลย
เอามาม่าอร่อย
รสจัดมาก
โอเคครับ
ใช่ค่ะพี่มันก็จะมีผัดผัดฉ่าคั่วกลิ้งผัดพริกแห้ง
มึงลองดูเดี๋ยวมันไม่ชัดไหน
แซ่บอ่ะ
ทอดกระเทียมแล้วก็แกงพริก
นี่
หมูก็อร่อยอ่ะ
ปกติจะเนี่ยกันเองเลยให้ก็แค่พันแปดนี่เหมาลำกว่าสองพันเลย
จะเป็น
อืม เลิศ
แห้ง
แซ่บมากอืม
โอเค แซ่บมากเหรอ ที่สุดอะ
จะลดให้หน่อย
สุดยอด
หมอมูดงอย่าลืมนะจ๊ะ
ผมหาไม่กว่าคนอื่นนะเนี่ย
search เอาได้ค่ะเพิ่งเคยมาร้านนี้ เด็ดเขาว่าเด็ดก็เลยมาลองชิมดู
คั่วกลิ้งระวังผิดนะมันไม่คั่วหมูนะคั่วกลิ้งมันจะแห้งอย่างนี้นะ
วันนี้เดี๋ยวจะไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ได้ครับได้
นวด